ปาสิสนามาทัวจะ
จักขุมันตัสสะสิริมโต เอ เกสปินามัตถุสัพพพุทธานุกัมปิโน เวสพุสานามัตถุนาหาตกาสตปัสสโน อามาตุกะกุสันทัสสะมาราเสนาปมัตติโน โอนังกามานัสสนามัตถุพระมานัสสะบุสิมโต กาสะปัสสนามัตถุวิปมุตตัสสะสัพพทิ อังกิราสสนามัตถุสักยะพุทธัสสะสิริมโต โยอิมังธัมมมเรเสเสสัมมาดุขาปนุนนัง เยจาปิญมุตตาโลเกยะถาพุตังวิปัสสิสุ เตจนาปิสุนามหันตาวิตสารณา เยตังเทวามนุสานังยังนามาสันติโกตมัง เวชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตสารณัง เวชาจรณะสัมปันนังบุตทังวันดามโคตมันติ
นะโมเมสาปพุทธานัง
อุปันนานังมเหสินัง ตาหังคารโรมหาวีโรเมธังคารโรมหายโส สารนังคารโรโลกหิโตอดิปังคารโรสุตินตโร โคนันโยจนะปาโมโคมังคารโลปุริสาสโม สุมาโนสุมโนเทโรเรวโตรติวัฒโน โสภิโตกุลสัมปันโนอโนมานาสิจโนตโม ปาตุโมโลกปะโชโตนาราโนวรสารถิปานุมุตตโรสตสารโรสุเมโตปฏิภุกโร สุจโตสาปโลกโคปิยาดาเสนราสโภ อาทาดาสิการุณิโกธรรมดาสิตโมนโน เจตโตสโมโลเกติโสจาวรตังวโร โอโสจาวรโนพุทโธวิปัสสิจารุปโม เสขิสัมมาทิโตสัทธาเวสาภูสุตรายโก ตาโกสันโตสทาวาโหโกนาคมโนรนันจโห กาสะโปสิริสัมปันโนโคตโมสัทยาภุงโล เอเตจันเจจะสัมพุทธาอเนกาสนะโกตโย สาเพพุทธาสมาสมาสาเพพุทธามหิติกาสาเพดาสาบโลเปตาเวสาราเจอุปกตาสาเพเตปฏิชานันเตอาสปันธานามุตตมังเสหานาดังนรันเตเตปริสาสุวิสารดา รามจักขังปวัตเตเตโลเกปฏิวัติยังโอเปตาบุตตเมเยอัทารสาหินายกา ทาวติงคลาคนุเปตาสิทยาตุยัญชนะสลา ปายามะปะพายาสุปะปาสเปเตมุนิกุจจราพุทธสัพพัญญุโนเอเตสัพเพขีหาสวาจินามหาปะภามหาเตชามหาปัญญามหาปรา มหาการุณิกาธีราสัมเบสานังสุขาวหาเทปานาถาปฏิทาจาตานาเรนาจปานินัง กาติปันโทมาสาสาสารนาจอิเตสิโน สาเดวกาสโลกัสสาสัมเวเอเตปรายนาเตสหังศิรสาปาเดวันดามิปุริสุทธเม วาจาสามรสาเจวาวันดาเมเตตถาคเต สายาเนอสเนธาเนกามาเนจาปิสปดาสาดาสุเขนรคันโตพุทธสันติกราตุวังเตหิตาวังราคิโนสันโตมุตโตสัพพะเยจาสัพพะโรกาวินิมุตโตสัพพะสัตตาภวจิโต สัพพะเวรามติกันโตนิโพโตจตุวังภวะเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาปเรนะจาเตปิตุเมราคันโตอโรกายเยนะสุเขนะจาปุรามิมัสมิงอิทาภาเกสันติพุทธามหิติกาเตปิตุเมราคันโตอโรกายเยนะสุเขนะจา ลากินัสมิงอิทาภาเกสันติเทวามหิติกาเตปิตุเมอนุราคันโตอโรกายเยนะสุเขนะจาปัจฉิมัสมิงอิทาภาเกสันตินากามหิติกาเตปิตุเมอนุราคันโตอโรกายเยนะสุเขนะจา อุตตรสมิงอิทาภาเกสันติยัคขามหิติกาเตปิตุเมอนุราคันโตอโรกายเยนะสุเขนะจาปุริมติสังทธาระโตดาคิเนนะวิรุณโก อาชิเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังวิสังจาตารโรเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโนเตปิตุเมอนุราคันโตอโรกายเยนะสุเขนะจา อากาสัทธาจะภุมมัทธาเทวานากามหิติกาเตปิตุเมอนุราคันโตอโรกายเยนะสุเขนะจานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังก กิจเจรัตนังโลเกเวจติวิวิทังพุทโธ รัตนังพุทธาสมังนัตถิตัสมาโสติภวันตุเต ยังกิจเจรัตนังโลเกเวจติวิวิทังพุทโธ รัตนังธรรมาสมังนัตถิตัสมาโสติภวันตุเต ยังกิจเจรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทโธ รัตนังสังฆาสมังนัตถิตัสมาโสติภวันตุเต
ยัน